วันนี้ผมมากับเจ้าตัวไหนครับ เจ้าตัวนี้คือ Onikuma นะครับผมรหัสของเขาคือ ซี ดับเบิลยู เก้าศูนย์ห้า นะครับ sakura นี่คือหน้าตาของเขานะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะรายละเอียดให้ดูว่าเจ้า sakura ญี่ปุ่นสีชมพูสุดสวยตัวนี้ มันได้มาเพราะโชคช่วยหรือเปล่าสำหรับชื่อนี้ไปเจาะรายละเอียดกัน เริ่มตั้งแต่ตัวกล่องนะครับสำหรับตัวกล่องเจ้าตัวนี้เริ่มจากด้านหน้าเขาจะบอกรายละเอียดค่อนข้างชัดเจนเลยสำหรับตัวนี้เป็นเมาส์ RGB Lighting นะครับผมบวกกับส่วนของด้านล่างก็จะบอกว่ารูปแบบตัวเมาส์เนี่ยเป็น optical sensor นะครับ ดี พี ไอ ความละเอียดเนี่ยปรับได้ หก ระดับด้วยกันทุกคนซึ่งสูงสุดอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย ดี พี ไอ บวกกับการคลิกตัวนี้สามารถคลิกได้สูงสุดหรือเท่ากับ สิบ ล้านครั้ง และตัวนี้สามารถ plug and play เสียบและใช้งานได้เลย เริ่มต้นตัวสเปคเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับรายละเอียดสเปคจุดแรกคือตัวนี้สามารถ support system ได้ตั้งแต่ Windows เอ็กซ์ พี แล้วก็ส่วนของ Mac เนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะครับ และตัว ดี พี ไอ นะครับตัวนี้ได้ตั้งแต่ แปดร้อย ถึง หกพันสี่ร้อย ดี พี ไอ สามารถปรับได้ทั้งหมด หก ระดับด้วยกันนะครับ การใช้งานตัวไฟตัวนี้เป็นไฟ Lighting Color RGB Interface ตัวนี้เป็นรูปแบบ ยู เอส บี นะครับ ตัวไฟเป็นไฟ ห้า โวลต์เสียบและสามารถใช้งานได้เลย ตัวสายความยาวอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตร และที่ขาดไม่ได้ตัวนี้คือน้ำหนักนะครับ มีความสำคัญสำหรับผู้เล่นมาก คือหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง กรัม ถือว่าเป็นเมาส์ที่มีน้ำหนักพอสมควรอยู่ เมื่อเราแกะกล่องเข้ามานะครับ เราจะเห็นรายละเอียดตัวกล่องเนี่ยเขาแพ็กเกจมาได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วสำหรับ Onikuma อันนี้ผมไม่ห่วงเลยนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานแล้วก็บอกสเปคด้านในอีกว่าด้านในของตัวสเปคเนี่ยเป็นยังไงตัวนี้ถือว่าละเอียดมากสำหรับตัวกล่อง ด้วยรูปแบบการออกแบบดีไซน์ตัวไฟนะครับตัดข้างๆตรงนี้มีโลโก้ซึ่งเป็นโลโก้ Onikuma มีไฟวิ่งไปตลอดด้วยทำให้ใครที่ชอบนะครับตัวเมาส์ที่มีไฟเนี่ยตัวนี้จะตอบโจทย์มากๆ ตัวสวิตช์ตัวนี้จะมีมาให้ทั้งหมด เจ็ด ปุ่ม ผมย้ำว่า เจ็ด ปุ่มนะครับทุกคนเพราะว่าตัวนี้ ดี พี ไอ ไม่ใช่แบบวนนะครับแต่เป็นรูปแบบการกดขึ้นและกดลง ที่สำคัญข้างๆตัวนี้นะครับจะทำให้เราสามารถใช้งานได้หนึบมือเพราะอะไรครับตัวนี้เขาทำตัวลายเนี่ยนะครับให้เรารู้สึกถึงความขรุขระของตัวเมาส์ในส่วนของข้างๆทำให้เวลาเราจับเนี่ยนะครับจะทำให้เราสัมผัสได้ถึงความหนึบมือมากขึ้นในการเล่น ตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับตัวนี้เป็น optical sensor ของทาง Onikuma นะฮะการใช้งานไม่ต้องห่วงเลยสามารถใช้งานได้นะครับโดยเฉพาะทั้งสี่มุมตัวนี้นะครับให้ความลื่นในการใช้งานแน่นอนอันนี้ผม confirm ได้เลย ตัว scroll นะครับตัวนี้ขาดไม่ได้เพราะว่าการใช้งานถ้าตัว scroll ไม่โอเคเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนปืนหรืออะไรแบบนี้อาจจะมีผลนะครับตัว scroll ตัวนี้นะครับมียางหุ้มมาให้ฉะนั้นการใช้งานไม่ต้องห่วงเลย และการเลื่อนเนี่ยนะครับจะเป็นจังหวะเป็นล็อกเป็นล็อกไปนะครับไม่ใช่แบบ speed ที่หมุนไปเลย ทีนี้เรามาเจาะรายละเอียดตัววัสดุกันบ้างนะฮะวัสดุสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นพลาสติกแทบจะทั้งหมด แต่ตัวเมาส์เนี่ยด้วยความที่ฮาร์ดแวร์ด้านในเขาใส่ไฟค่อนข้างที่จะฉูดฉาดนะครับแล้วก็รูปแบบตัวเมาส์เนี่ยทำให้ตัวเมาส์มีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยสามสิบสอง กรัมเลยทีเดียวนะครับ ใครที่ชอบเมาส์ที่มีน้ำหนักนะครับ แล้วก็ไม่แบนตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ แต่ใครชอบเมาส์เล็กอาจจะไม่โดนใจสักเท่าไหร่นะครับ ตัวสายตัวนี้เป็นสายถักส่วน ยู เอส บี ตัวนี้เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สามารถเสียบและใช้งานได้แบบสบายใจเลย ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเจาะรายละเอียดว่าตัวเมาส์ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างสำหรับตัวเสียง อยากให้ทุกคนได้ฟังเสียงกัน แล้วเราไปเจาะในส่วนของตัวโปรแกรมกันต่อเลย ลองไปฟังเสียงกันดูครับ ทีนี้เรามาเจาะรายละเอียดของส่วนตัวโปรแกรมกันบ้างนะครับ ตัวโปรแกรมตัวนี้การใช้งานเนี่ยไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ สามารถไปโหลดได้ในเว็บไซต์ของ Onikuma เลย ตัวนี้คือ ซี ดับเบิลยู เก้าศูนย์ห้า นะครับ โหลดเป็นเวอร์ชันของ Pink มา เพื่อจะใช้งานในการเซตค่า สำหรับตัวโปรแกรมการใช้งานมีอะไรบ้าง ตัวนี้จะมีการใช้งานทั้งหมด ห้า โหมดด้วยกันนะครับ ในการเซตเซตยังไงบ้าง ด้านล่างนะครับ ถ้าสังเกตดูตรงนี้จะมี ห้า โปรไฟล์ในการปรับ จะมี Office Mode แล้วก็ Game Mode สอง ส่วนนี้จะเป็นการปรับปุ่มทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น macro หรืออะไรอย่างนี้สมมุติเราตั้งค่ามาเราสามารถมาเซตในส่วนของ สอง ค่านี้ได้นะครับ อยากจะเอาใส่ในส่วนของ Game Mode หรือ Office Mode อะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือจะปรับส่วนของมัลติมีเดียอะไรอย่างนี้ก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกัน ตัว Advanced Mode กันบ้างนะครับ Advanced Mode ตัวนี้จะเป็นการปรับความละเอียดของตัวเมาส์ไม่ว่าจะเป็นความเร็วของ scroll ความเร็วของตัวเมาส์ ดี พี ไอ ความละเอียดและ ดี พี ไอ ตัวนี้สามารถปรับสีได้ด้วย อันนี้คือส่วนที่เจ๋งนะครับ ใครอยากจะใช้งานตัวไฟเนี่ยเพื่อให้เราจำได้ว่าตัวนี้ ดี พี ไอ สีอะไรตัวนี้ก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกัน ต่อมาจะเป็น Lighting ครับ ตัวนี้จะเป็นการปรับนะครับส่วนของฟังก์ชัน แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ คุณอยากจะเปิด status หรือจะควบคุม status ของไฟตัวนี้ควบคุมได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นความเร็วโหมดต่างๆ ในการปรับตัวนี้สามารถปรับได้หมด อันนี้แล้วแต่ทุกคนจะชอบว่าอยากจะปรับแบบไหน ต่อมาส่วนสุดท้ายจะเป็น macro นะครับ ตรงนี้แล้วแต่ทุกคนจะปรับเลยนะครับ อยากจะให้ปุ่มต่างๆ ในตัวเมาส์เนี่ยสามารถใช้งานได้รูปแบบไหน สมมุติเราต้องใช้งานออฟฟิศหรือว่าจะเป็นเกมอะไรประมาณนี้ก็เลือกสรรให้อยู่ในความสะดวกของตัวเองนะครับ อันนี้แล้วแต่ทุกคนเลยว่าจะเลือกใช้ในความสะดวกรูปแบบไหนเช่นเดียวกัน และนี่ก็จะเป็นการตั้งค่าส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับให้ถูกใจทุกคนนะครับ เมื่อเจาะรายละเอียดทั้งตัวไฟและรายละเอียดทั้งหมดแล้วทุกคนรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ รู้สึกตอบโจทย์กันบ้างไหม ถ้าทุกคนรู้สึกชอบใจสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ sakura สุดสวยตัวนี้นะฮะ สั่งซื้อกันได้นะครับสำหรับเจ้า Onikuma ตัวนี้ ลิงก์ทุกอย่างอยู่ด้านล่างแล้วพร้อมราคาผมแปะไว้ให้หมดแล้วสั่งเข้ามากันเยอะๆ สุดท้ายอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ